สวัสดีครับ พบกับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับกับ HR Trick กันอีกครั้งหนึ่งบน YouTube นะครับ วันนี้พอดีมีประเด็นคำถามนะครับที่ท่านผู้ชมเมื่อตอนที่แล้วดูเรื่องของกลยุทธ์ค่าตอบแทนไปก็เลยมีการเขียนอีเมลนะฮะมาสอบถามกันว่า พนักงานที่มีผลงานแย่สุดนะครับจากการประเมินผลงานประจำปีเนี่ยครับเราควรจะขึ้นเงินเดือนให้เขาไหม ท่านผู้ฟังคิดยังไงกับประเด็นนี้ครับ ว่าพนักงานคนที่แย่สุดผลงานออกมานะครับไม่ว่าจะเป็น ผลลัพธ์ถ้าองค์กรมี KPI กำหนดชัดเจนผลลัพธ์ก็แย่สุดนะฮะพฤติกรรม competency ต่างๆที่องค์กรมีเหมือนกันก็ผลการประเมินออกมาก็แย่สุดอีกเหมือนกันถ้าเรามี 5 เกรดนะฮะ A B C D E โดยที่ C คือ target หรือ standard พนักงานคนนี้ก็คือได้เกรดแย่สุดก็คือ E เลย คำถามก็ตามมาว่าถ้าพนักงานคนนั้นอยู่ในเกรด E แบบเนี้ย องค์กรหรือบริษัทควรจะขึ้นเงินเดือนให้เขาหรือไม่ควรจะขึ้นนะครับก็มีจากประสบการณ์ที่ผมเคยไปช่วยเหลือองค์กรต่างๆนะฮะในฐานะที่ปรึกษาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Pay for Performance เนี่ย ก็เลยเอาแนวทางมาเล่าให้ฟังว่ามันมีแนวทางยังไงกันบ้างนะครับ แนวทางแรกสุดเลยก็คือยังคงให้นะฮะ มีหลายองค์กรนะครับที่มองว่าอ้าวพนักงานเขาก็ยังทำงานให้เราแม้ว่าผลงานเขาจะแย่สุดเนาะแต่ก็น่าจะยังขึ้นให้เขาอยู่ประเด็นคือผมไม่ได้บอกว่าห้ามขึ้นนะครับถ้าเราจะให้การขึ้นเงินเดือนกับพนักงานที่มีผลงานแย่สุดแบบเนี้ยสิ่งที่ท่านต้องพิจารณานะครับโดยเฉพาะ HR หรือไม่ก็ผู้บริหารระดับสูงก็คือเราคงต้องดูว่าเปอร์เซ็นต์การขึ้นเงินเดือนที่เราให้กับพนักงานที่ผลงานแย่สุดคนนี้เราให้ต่างกับคนที่ผลงานดีสุดเนี่ยเยอะแค่ไหน อันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะครับมันไม่ได้บอกว่าไม่ให้หรือให้ประเด็นสำคัญคือให้ก็ได้แต่ให้แล้วมันก็ควรจะต้องแตกต่างกับคนที่มีผลงานดีหรือผลงานแบบ outstanding จริงๆมิฉะนั้นแล้วการให้ไปครั้งนั้นเนี่ยมันจะไปทำร้ายคนเก่ง บางองค์กรเนี่ยเขามองแค่เพียงว่าถ้าเราไม่ขึ้นเงินเดือนให้พนักงานแม้ว่าเขาจะทำผลงานแย่ก็จริงแต่ถ้าเราไม่ขึ้นให้มันเป็นการไปทำร้ายเขามันใจร้ายเกินไปไหมผู้บริหารบางคนเขาคิดอย่างนี้จริงๆนะครับว่าโอ้ยมันใจร้ายขนาดนี้องค์กรเราก็น่าจะมีเมตตาให้กับพนักงานเนาะเขาก็เลยตัดสินใจให้โดยลืมไปว่าถ้าเขาให้ไปแล้วเนี่ยอัตราการให้ถ้ามันไม่ต่างกับคนที่ได้ outstanding เนี่ยผมว่าเคสนี้มีปัญหาแน่ๆนะครับปัญหาคือพวกบรรดา talent ทั้งหลายของท่านอะจะลาออกกันหมดเลยหรือบางครั้งถ้า talent ไม่ลาออกเขาก็จะแปลงร่างผลงานของเขาที่เคยเป็น outstanding เนี่ยถอยหลังกลับมาฮะมาเป็นผลงานแบบ E อะฮะ เพราะอะไรครับ เพราะว่า E ยังได้ไงครับ E ยังได้ขึ้นเงินเดือน แต่ทำไมแล้วก็ได้ใกล้กับเขาด้วยนะแต่ทำไมเขาต้องเหนื่อยล่ะ ใช่ไหมฮะลองดูจากสไลด์อันนี้ก็ได้ที่ผมเปิดให้ดูเนี่ยครับเราจะเห็นเลยนะครับว่าเปอร์เซ็นต์การขึ้นเงินเดือนขององค์กรนี้ถ้ามันมีจริงนะครับ จริงๆมีจริงๆนะครับ แต่ไม่อยากที่จะบอกว่าเป็นองค์กรแบบไหนนะฮะคือมันมีความห่างกันแค่เพียง 0.25% นะครับ สังเกตว่าผลงาน outstanding คือ A นะครับ ผลงานแย่สุดคือ E เนี่ยห่างกันอยู่แค่เพียง 1%ถ้าคิดเป็นเงินออกมานี่ผมว่าบางทีถ้าพนักงานผลงานได้ E แต่ อยู่มานานเงินเดือนเกิดเยอะกว่าคนที่ผลงาน A ที่ประเภทเพิ่งเข้ามาใหม่ไฟแรงเนี่ยนะฮะคิดเป็นตัวเงินแล้วดีไม่ดีตัว E เนี่ยพนักงานที่ได้ E เนี่ยได้เงินขึ้นคำนวณเป็นเงินขึ้นได้สูงกว่าได้เยอะกว่าคนที่ได้ A ด้วยซ้ำไปเคสแบบเนี้ยถ้าเราจะขึ้นให้คนที่มีผลงานแย่ท่านก็คงต้องพิจารณาตรงนี้ด้วยนะครับว่าถ้าขึ้นไปแล้วมันจะมีผลกระทบอะไรกับคนที่เป็น Talent หรือคนที่เป็นพวก High Performance ของเราหรือเปล่าเคสนี้คือเคสที่1นะครับงั้นเคสที่2ก็คือ มีการปรับให้สำหรับพนักงานที่มีผลงานแย่สุดนะครับบางองค์กรก็เขียนเอาไว้อย่างชัดเจนในระเบียบชัดเจนนะครับเป็นข้อบังคับเลยว่า เราจะให้นะแต่จะให้ในอัตราที่มีตามค่าครองชีพที่กำหนดไว้แล้วก็มีการกำหนดเพดานสูงสุดว่าห้ามเกินนี้เพราะอะไรเพราะในระยะหลังเราจะสังเกตเห็นว่าค่าครองชีพบางปีมันสูงมากนะครับปีที่แล้ว65เนี่ยค่าครองชีพออกมามันอยู่ที่ประมาณ 6.1% ซึ่งถ้าเราบอกว่าผลงานแย่สุดให้ตามค่าครองชีพนี่เราเสร็จเลยนะฮะดังนั้นเราอาจจะมีการกำหนดว่าเราจะให้นะแต่ว่าไม่ได้ให้ตามผลงานเราให้เพราะว่าขยับนิดนึง นะก็คือตามค่าครองชีพเช่นสัก 0.5% 1% อันนี้ก็ต้องระวังอีกเหมือนกันถ้าเราเขียนเคสนี้ท่านต้องระวังก็คือต้องไปเช็คกับคนที่มีผลงานดีที่สุดเนี่ยว่าเราให้เท่าไหร่ไปเช็คกับคนที่มีผลงานระดับมาตรฐานระดับกู๊ดที่มันอยู่ตรงกลางเนี่ยฮะ C เนี่ยฮะว่าเขาได้ขึ้นกันเท่าไหร่ เพราะว่าเรากำลังจะ pay for performance คนคนนี้ไม่มี performance แล้วถ้าเรายังจะ pay ด้วยเนี่ยนะมันก็ต้องสร้างความต่างอย่างเห็นได้ชัดนะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่2นะครับถ้าเราต้องการจะให้ตามค่าครองชีพก็ต้องมีการกำหนดเพดานเอาไว้ว่าต้องไม่เกินเท่าไหร่หรือบางแห่งก็อาจจะขึ้นให้นะครับแต่กำหนดเป็นตัวเลขต่ำสุดไปเลยครับว่าถ้าคุณผลงาน E นะเราขึ้นให้เพื่อเป็นเงินช่วยเหลือละกันเพราะว่ามันจะใจร้ายเกินไปแล้วก็อาจจะให้เป็นเงินคงที่เช่น300บาท500บาทอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับท่านจะต้องไปพิจารณาในแต่ละปีว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่ผลงานดีที่สุด budget ปีนี้เราเป็นเท่าไหร่คนที่ผลงานระดับกลางๆ budget ปีนี้เราเป็นเท่าไหร่แล้วก็สุดท้ายคนที่ผลงานแย่ถ้าเราจะให้สูงสุดที่ควรจะได้เป็นเท่าไหร่ สังเกตว่าสุดท้ายมันก็คือต้องพิจารณากับคนที่ได้ผลงานดีที่สุดด้วย ว่าเรามีความแตกต่างมากน้อยแค่ไหน เคสนี้คือเคสที่ให้นะครับ ก็จะมีให้แบบกำหนดกันชัดเจนนะครับ ว่าจะให้ยังไงแบบไหน โดยที่ผมอยากจะแนะนำนิดนึงว่าถ้าองค์กรของท่านผู้ชมนะครับ มีนโยบายว่าเราจะขึ้นเงินเดือนให้กับคนที่ผลงานแย่สุดจริงๆเนี่ยนะฮะ อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าท่านจะใช้วิธีไหนก็แล้วแต่ท่านต้องเปรียบเทียบว่าแล้วคนที่ได้ผลงานดีสุด คนที่ได้ผลงานระดับดีเนี่ยเขาได้ต่างกับคนที่ผลงานแย่สุดสักเท่าไหร่ มันต้องต่างกันอย่างมีนัยยะ ไม่ใช่ตามตัวอย่างที่เมื่อกี้ผมโชว์ให้ดู อันนั้นมีปัญหาแน่นอนนะครับ กับองค์กรอีกประเภทหนึ่งคือตรงไปตรงมาครับ คนที่ผลงานแย่สุดคือไม่ขึ้นเงินเดือนให้ นะเคสนี้ก็มีนะฮะในปัจจุบันเรียกว่ามีเยอะขึ้นมากทีเดียวจากผลการสำรวจค่าจ้างที่ผมนะฮะ Think People Consulting เราทำทุกปีเนี่ยจะเห็นแนวโน้มชัดเจนเลยว่า Pay for Performance เนี่ยมาแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เป็นที่ยอมรับกันมากขึ้นเรื่อยๆ ว่าผลงานพนักงานถ้าอยู่ในอัตราที่อยู่ในเกณฑ์ที่แย่สุดเนี่ยเราจะไม่ขึ้นเลยให้สักบาทเดียว นะก็เป็นไปตาม หลักการที่เราวางเอาไว้ Pay for Performance ถามว่ามันเกิดอะไรไหม ผมว่าถ้ามันจะเกิดก็คือพนักงานที่มีผลงานแย่ก็จะขอลาออก ซึ่งคำถามคือเราโอเคไหมนะครับ เราคงไม่ได้ใจร้ายที่แบบประเภทแบบว่าผลงานแย่แล้วต้องลาออกก่อน โดยทั่วไปคือเราจะไม่ขึ้นเงินเดือนให้ แต่บริษัทจะมีโปรแกรมอันหนึ่งที่เราเรียกว่า Performance Improvement Program นะครับ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เขายังคงไม่ไปไหน และเขายังคงทำงานอยู่กับเรา แล้วผลงานแย่แบบนี้ไปเรื่อยๆ บริษัทเองก็คงไม่ต้องการถูกไหมครับ เราคงต้องการที่จะพัฒนาพนักงานคนนี้ให้มีผลงานที่ดีขึ้นดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นพนักงานคนไหนที่ผลงานเข้าข่ายแย่ที่สุดหรือว่า E เนี่ยนะฮะ ในปีนั้นก็จะเข้าสู่โปรแกรมที่เรียกว่าการโปรแกรมพัฒนาผลงานเพื่อให้ดีขึ้นอย่างน้อยก็ปีหน้า KPI ต้องดีกว่าเดิม ผลลัพธ์ในการทำงานต้องดีกว่าเดิม หรือทักษะบางอย่างจะต้องมีความเชี่ยวชาญมากกว่าเดิม อย่างเห็นได้ชัด อันนี้เราก็จะเข้าโปรแกรม แต่เรื่องค่าตอบแทน ปีนั้นถ้าผลงานออกมาแย่ เขาก็จะไม่ได้รับการขึ้นเงินเดือนเลยสักบาทเดียว ดังนั้นในวิดีโออันนี้ผมก็อยากจะสรุปให้กับท่านผู้ชมง่ายๆว่า Pay for performance เนี่ยมันก็ควรจะต้องผูกกับ performance จริงๆ ใช่ไหมครับ ประกาศไปว่าเราจะจ่ายตาม performance นะ แต่สุดท้ายแล้ว A กับ B B กับ C C กับ D มันไม่ได้ต่างกันตาม performance เนี่ย ผมว่า เราประกาศแค่ชื่อ ด้วยระบบของเรามันไม่ใช่ pay for performance จริงๆ ดังนั้นถ้าเราจะ pay for performance จริงๆ มันควรจะต้องตัดให้ขาด ถ้าเราเรียกว่าไม่ให้ก็คือไม่ให้เลยนะฮะผลงาน E เนี่ยไม่ให้คือไม่ให้เลย ถามว่าผิดไหมมันไม่ผิดเนี่ย มันเป็นกฎเกณฑ์ที่เราวางเอาไว้ ซึ่งเราก็เอาส่วนที่เป็นส่วนของคนที่ได้ E เนี่ยก็ไปให้กับคนที่ได้ A แทนซะ อันนี้ก็เป็นการ pay for performance จริงๆ แล้วคนที่ได้ E ล่ะ ก็ไม่เสียใจหรือเราบอกเรามี performance improvement program ให้ ดังนั้นคุณต้องพัฒนาผลงานนะ ปีหน้าถ้าผลงานคุณดีขึ้น มันก็เข้าล็อกพอดี เราก็จะมี reward ให้ตามที่ผลงานที่เขาเป็น อันนี้คือแนวทางที่มักจะเห็นในยุคปัจจุบัน ดังนั้นย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้าท่านไหนจะให้นะครับผลงาน E หรือผลงานแย่สุด แล้วท่านอยากจะให้เขาในการขึ้นเงินเดือนให้กับพนักงานเนี่ยอย่าลืมนะครับเช็คกับคนที่ผลงานดีกับผลงานดีมากๆเนี่ยว่าด้วยอัตราการขึ้นอ่ะมันมีความต่างอย่างมีนัยสำคัญสักแค่ไหน โดยระบบที่ผมมักจะวางไว้เนี่ยให้มันต่างสักประมาณ 2% 1.5 ถึง 2%เนี่ยผมว่ากำลังโอเคนะอย่างเช่นสมมติว่า C คือ 5 นะครับถ้าต่าง 2% B ก็น่าจะเป็น 7 A ก็เป็น 9 แล้วก็ถอยลงมานะครับ 5 แล้วก็เป็น 3 E ก็คือ 0 ไปเลยนะให้อย่างเงี้ยบวกประมาณ 2% หรือถ้า 2% เราคิดว่ามันเยอะไปก็ลองสัก 1.5 ดูนะอย่างไรก็ดีมันต้องทำให้เห็นชัดนะครับว่า outstanding กับ E A กับ E มันต้อง reward ต่างกัน นี่แหละที่เราเรียกว่า pay for performance จริงๆนะครับก็ฝากประเด็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการขึ้นเงินเดือนกับผลงานกับ pay for performance ตอนนี้เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีเรื่องราวดีๆ ครั้งหน้ามาพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ